สี่สิบสี่ พระพุทธรูปลอยน้ำจากทั่วภูมิภาคในดินแดนสยาม หนึ่ง พระพุทธมหาธรรมราชา วัดไตรภูมิ จังหวัดเพชรบูรณ์ สอง หลวงพ่อดำ วัดธรรมจักร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาม หลวงพ่อรำพึง วัดถนน จังหวัดอ่างทอง สี่ แม่หอแจ วัดควรสมบูรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า หลวงพ่อแก่นจันทร์ วัดช่องลม จังหวัดราชบุรี หก หลวงพ่อพระตาตน วัดสำโรงเกียรติ จังหวัดศรีสะเกษ เจ็ด หลวงพ่อพระลอย วัดพระลอย จังหวัดสุพรรณบุรี แปด หลวงพ่อเกศร วัดท่าพระ กรุงเทพมหานคร เก้า หลวงพ่อสำริด วัดต้นสน จังหวัดเพชรบุรี สิบ หลวงพ่อโต วัดหลักสี่ จังหวัดสมุทรสาคร สิบเอ็ด หลวงพ่อสังวานมงคล วัดท่าต่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสอง หลวงพ่อยอ วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดลพบุรี สิบสาม หลวงพ่อใหญ่ วัดไซม้าใต้ จังหวัดนนทบุรี สิบสี่ พระลาก วัดเขาน้อย จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบห้า หลวงพ่อทุ่งคา วัดบูรพาราม จังหวัดปัตตานี สิบหก หลวงพ่อโต วัดยาง กรุงเทพมหานคร สิบเจ็ด หลวงพ่ออโนไทย วัดจันทาราม จังหวัดราชบุรี สิบแปด หลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวง จังหวัดพิจิตร สิบเก้า หลวงพ่อเดิม วัดเอก จังหวัดสงขลา ยี่สิบ หลวงพ่อแก่นจันทร์ วัดชมพูนิมิตร จังหวัดสตูล ยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อสำเภากง วัดคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ยี่สิบสอง หลวงพ่อพระขวาง วัดพระขวาง จังหวัดชุมพร ยี่สิบสาม พระศิลา วัดศิลาลอย จังหวัดสงขลา ยี่สิบสี่ พระมิตร วัดพัทธสีมา จังหวัดนครศรีธรรมราช ยี่สิบห้า หลวงพ่อแก่ วัดดุลยาราม จังหวัดสตูล ยี่สิบหก พระพุทธสิหิงค์ วัดพระพุทธสิหิงค์ จังหวัดตรัง ยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครา จังหวัดเพชรบุรี ยี่สิบแปด หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ยี่สิบเก้า หลวงพ่อลอย วัดเทพขายัง จังหวัดจันทบุรี สามสิบ หลวงพ่อบางขาม วัดคุ้งท่าเหล่า จังหวัดลพบุรี สามสิบเอ็ด หลวงพ่อหิน วัดกลาง จังหวัดพิษณุโลก สามสิบสอง หลวงพ่อยิ้ม วัดนางกุย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามสิบสาม หลวงพ่อพระการ วัดกลางบางซื่อ จังหวัดนนทบุรี สามสิบสี่ หลวงพ่อวัดไร่ขิง วัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม สามสิบห้า พระอัฏฐารส วัดสะเกต กรุงเทพมหานคร สามสิบหก หลวงพ่อธรรมจักร วัดธรรมมูล จังหวัดชัยนาท สามสิบเจ็ด หลวงพ่อบ้านแหลม วัดเพชรสมุทร จังหวัดสมุทรสงคราม สามสิบแปด หลวงพ่อแก้ว วัดบางเคียนวิเชียรฉาย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามสิบเก้า หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน จังหวัดสมุทรปราการ สี่สิบ หลวงพ่อพระไสย วัดโพชัย จังหวัดหนองคาย สี่สิบเอ็ด หลวงพ่อพระเสริม วัดปทุมวนาราม กรุงเทพมหานคร สี่สิบสอง หลวงพ่อเพชร วัดบาง จังหวัดกำแพงเพชร สี่สิบสาม พระจันทร์ลอย วัดนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และ สี่สิบสี่ พระพุทธลีลาภูมินพคุณ วัดดอยเทพนิมิตร จังหวัดสกลนคร